ท่านถูกจำคุกนะครับคนเรามันก็กระเทือนใจอยู่แล้วนะคนอดีตนายก และมีนโยบายหลายอย่างที่คนก็ได้ประโยชน์อยู่ก็มี นี่คนแค่ถูกจำคุกนี่ก็พอเหมาะพอควรแล้วนะครับตามคำสั่งศาล นี่หนักๆเข้าจะไป ศาลจำคุก1 ปีนะครับก็อยากให้ศาลจำคุกท่าน8 ปี นี่เพื่อจะจงเกียรติจงชังหนักเข้าก็ไปอ้างเลยเถิดเลยครับว่าพระบรมราชโองการเป็นโมฆะ
อืม
ผมอายุขนาดนี้แล้วครับไม่เคยได้ยินใครมากล่าวอ้างบังอาจเอื้อมฟ้าขนาดนี้นะครับ มีใครบ้างครับที่เคยอ้างว่าพระบรมราชโองการเป็นโมฆะเนี่ยไอ้พวกนี้เหลวไหลทำเกินไปนะครับ ปากอ้างว่าจงรักภักดีแต่กำลังโหนฟ้าดึงฟ้าต่ำนะครับ พระบรมราชโองการนั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับดูชื่อนะครับพระบรมราชโองการ
ค่ะ
และกรณีที่พระราชทานอภัยโทษนั้นไม่ได้เกี่ยวคุณทักษิณนะครับ มีพระบรมราชโองการพระราชทานอภัยโทษโดยพระราชอำนาจ ของพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญซึ่งท่านทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจนี้นะครับ และทรงพระราชทานอภัยโทษจากจำคุก8 ปีเหลือ1 ปี เพื่อให้นำความรู้มารับใช้ประเทศชาติและประชาชนไปอ่านดูนะครับพระบรมราชโองการเป็นอย่างนั้น ถามว่าพระบรมราชโองการนี้เป็นที่สุดหรือยังเป็นที่สุด ควรได้รับการเคารพ
อืม
สักการะ และไม่ไป เอื้อมลงต่ำหรือเปล่าควรครับ คนไทยที่มีความจงรักภักดีทุกคนนะครับไม่ควรที่จะไปก้าวล่วงไปอ้างหรือไปกล่าวหาว่าการที่คุณทักษิณถูกจำคุกแล้วจะมีผลให้พระบรมราชโองการเป็นโมฆะไอ้นี่เหลวไหลเหลวแหลกอย่างแรงนะครับ ทำให้คนที่มีใจเป็นธรรมเนี่ยยิ่งรู้สึกสงสารคุณทักษิณมากขึ้น นี่แหละไอ้การทำแบบนี้แหละครับ
อืม
มันจะทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยระเบิดเถิดเทิงขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งเพราะถ้าเมื่อใดก็ตามคนรู้สึกสงสารมากขึ้นนะครับมันก็จะเกิด อย่างผมเนี่ยนะครับไม่ได้เกลียดไม่ได้ชังไม่ได้รักอะไรคุณทักษิณหรอก แต่เมื่อฟังนี้แล้วมันก็เลือกเกินไปนะครับพระบรมราชโองการเป็นของสูงคุณยังมาใช้เป็นเครื่องมือเพื่อจะเล่นงานคนอื่นเนี่ยมันเกินไปแล้วนะครับ
อืม
มันเกินไป มันกระเทือนใจคนผมฟังแล้วผมก็ไม่
ค่ะ
happy นะครับหนึ่งไม่ happy ที่คุณอาจเอื้อมนะครับไปกล่าวอ้างได้อย่างไรว่าพระบรมราชโองการเป็นโมฆะ ทรงใช้พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญเป็นเบ็ดเสร็จเด็ดขาดด้วยพระเมตตาแล้ว และคุณยังจะไปยัดเยียดว่าเป็นโมฆะ เนี่ย คุณละเมิดนะครับอันนี้ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็มาเกิดขึ้นเนี่ยคนเราจะเกลียดจะชังใครก็เกลียดไปเถอะแต่ถ้ามันเลยเถิดไปมากแล้วเนี่ยกระแสมันก็จะพลิกกลับนะครับหนักๆเข้าไอ้คนที่อ้างเนี่ยตอนนี้ถูกคนด่าและเบื่อเลยนะครับ
อืม อืม
และคนที่ด่าเนี่ยครับไม่ได้คนที่รักคุณทักษิณหรอกแต่คนที่ยอมรับไม่ได้ว่าที่คุณอาจเอื้อม ดึงฟ้าลงต่ำนะครับ ผมอยากเรียนว่าพระบรมราชโองการนั้นเป็น